สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ข้าพเจ้าจะพาเพื่อนๆ มารีวิวไอศครีมของ Glico ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Glico รส สตรอเบอรี่อะค่ะ ค่ะ เอ่อ คงจังこれなん日本語なんで言うですか
牧場
牧場
絞り。
絞りก็ประมาณว่าเอ่อทำจากของแบบเอ่อของฟาร์มนะคะ ฟาร์มโคนมเขาเรียกว่าあの牧場絞り
絞りたて、
อ่า
絞り、え
หืม
絞、絞ってみっか以内だ。
อ่า絞りみ
絞ってみっか以内。
絞ってみっか以内ก็คือ
新鮮なミルクを作で作りました。
อ่าあのเมื่อกี้นะคะชินเซ็งนะมิลคุโนะโออิชิอ่ะโออิชิโอโอชิโอ何
閉じ込めました。
時しょあ時しょ
閉じ込め。
時しょめました何時しょめました
だから、 include、keeping。
อ๋อค่ะ ก็อันนี้นะคะ นมนมจากเอ่อจากนมอะไรนะกิあのชินเซ็งธรรมชาติเลยค่ะนะคะ แล้วก็ใช้นมจากธรรมชาติรสอร่อยนะคะก็เรียกว่า忘れたさっきนะชิเอ่อชิชิบ
みっか。絞ってみっか以内。
เอ่อ牛乳はみみかだけ
みっか。うん。
ค่ะ นมあのมิกะนมนะคะสามวันนะคะค่ะ牛乳さんかげつ
じゃあ、みっか。うん。
อ๋อนมนะคะสามวันนะคะใช้นมสดนะคะ นมจากธรรมชาติมารีดนมจากวัวค่ะสามวันแล้วก็นำมาทำเป็นไอศครีมเลยค่ะ ค่ะอ่ะคุณจังすみません開けてお願いしますเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกค่ะของ Glico เนี่ยนะคะ เขาจะมีหลายรสหลายชาตินะคะ มีทั้งนมสดสตรอเบอรี่เอ่อ rum raisin แล้วก็ชีสบลูเบอรี่นะคะ ค่ะ แต่อันนี้พอดีข้าพเจ้าเอาออกมาข้างนอกค่ะ เนื้อเนื้อเขาก็อาจจะละลายนิดนึงอะนะคะ แต่ต้องบอกได้เลยถ้าเกิดของ Glico นะคะจากโดยส่วนตัวนี่ข้าพเจ้าชอบไปโดยส่วนตัว เพราะว่าของเขาจะอร่อยอะค่ะ นมเขาจะข้นดีอะค่ะ แต่แต่อันนี้ที่เขาละลายเพราะพอดีว่าข้าพเจ้าเอ่อนำออกมาจากตู้นานตู้เย็นนานแล้วนะคะ นี่นะคะ หอม หวานหวานอ่อนๆค่ะ หวานอ่อนๆแต่ว่าเขาจะแบบอะไรอะ หอม คือหวานอ่อนๆแล้วก็มีรสของนมที่ข้นแบบรสของนมอะค่ะข้นอร่อยค่ะ ต้องยังไงก็ยังเป็นลูกค้า Glico ไอศครีม Glico ค่ะ ชอบ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อืมค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ขวัญใจ ขวัญใจของข้าพเจ้าค่ะ ไอศครีม Glico ค่ะ ขอตัวทานให้หมดก่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ